TIC Thailand สำรวจข้อมูลแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากรัฐอิสราเอล ย้ำนี่ไม่ใช่เป็นการลงทะเบียนเพื่อกลับไปทำงานที่รัฐอิสราเอล แปลไทยเป็นไทยก็คือการที่คุณลงข้อมูลไว้ไม่ได้หมายความว่าหากคุณอยากกลับไปทำงานแล้วคุณจะได้กลับไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมเอาข่าวสารมาจากเพจ TIC Thailand นะครับ ช่อง Lungnoi เป็นเพียงสื่อที่ต้องการประชาสัมพันธ์ข่าวสารเพจจากหน่วยงานรัฐนะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามที่หน้าเพจ TIC Thailand ตลอด เพราะฉะนั้นผมถือว่าผมเป็นสื่อช่องทางหนึ่งที่สามารถประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่เป็นประโยชน์สำหรับแรงงานไทยที่จะไปทำงานที่อิสราเอลได้รับทราบข้อมูลได้นะครับเพจ TIC Thailand ได้แจ้งว่าเขาจะสำรวจข้อมูลแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากรัฐอิสราเอลสำหรับแรงงานไทยที่เคยไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลและกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าต้องเป็นแรงงานภาคเกษตรเท่านั้นนะสำหรับคนที่เดินทางไปกับบริษัทจัดหางานที่เป็นตำแหน่งช่างนะครับอันนั้นคุณต้องไปติดต่อกับบริษัทจัดหางานเองนะว่าโอกาสที่จะได้ไปทำงานที่อิสราเอลจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับส่วนกรณีคนที่เดินทางด้วยตัวเองนะครับท่านจะต้องไปสอบถามกับนายจ้างในเรื่องการออกวีซ่าที่คุณจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลนะครับหากทางรัฐบาลอนุญาตให้คุณมาแจ้งเดินทางได้เมื่อไหร่คุณก็จะได้มีความพร้อมที่จะแจ้งเดินทางกลับไปทำงานที่อิสราเอลได้ทันทีนะครับ และทางเจ้าหน้าที่เขาก็ย้ำว่านี่ไม่ใช่เป็นการลงทะเบียนเพื่อกลับไปทำงานในรัฐอิสราเอลนะเป็นการสำรวจข้อมูลเฉยๆการสำรวจข้อมูลเนี่ยก็จะได้มีฐานข้อมูลไว้เพื่อจะให้ ผู้บริหาร ตัดสินใจในการที่จะเอาไปเสนอกับทางอิสราเอลนะว่าเออมีคนต้องการไปทำงานอิสราเอลเท่าไหร่นะครับกับนายจ้างชื่ออะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเขาจะได้ไปเจรจาต่อรองพูดคุยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการลงทะเบียนเพื่อเดินทางกลับ เพราะว่าหากเป็นการลงทะเบียนเพื่อเดินทางกลับเราก็จะไปคาดหวังว่า จะได้กลับไปทำงานนะเพราะฉะนั้นมันยังไม่แน่ไม่นอนทุกอย่างมันอยู่ในช่วงสำรวจข้อมูลเฉยๆนะครับอันนี้ขอให้ทำความเข้าใจพวกเรานิดนึงไม่งั้นหากไปลือกันอีกว่ามาลงทะเบียนเพื่อกลับไปทำงานนะครับเดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวที่เข้าใจผิดแล้วทางเจ้าหน้าที่อาจจะยกเลิกในการสำรวจข้อมูลแบบฟอร์มนี้เหมือนที่เคยเกิดขึ้นครั้งที่แล้วนะ และเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าหากกรอกข้อมูลส่วนใดผิด ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะลบข้อมูลออกให้เพื่อให้ท่านสามารถกรอกข้อมูลเข้ามาใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณทำผิดคุณก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ เขาก็จะได้ลบและคุณจะได้กรอกข้อมูลเข้ามาใหม่ได้เนาะ และทางเจ้าหน้าที่ก็ยังฝากข่าวไปถึงรุ่นที่ สิบเจ็ด ที่รอเดินทางให้ติดตามกำหนดการในกลุ่มไลน์บินอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็คือคนที่มีกลุ่มไลน์บินอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ผมว่าใกล้ที่คุณจะได้เดินทางแล้วล่ะ ส่วนคนที่ยังไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์เลย อันนี้ก็ต้องรอนิดนึงนะ ก็ต้องติดตามที่หน้าเพจ TIC Thailand นี่แหละ เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวแน่นอน และใครที่ยังเชื่อว่าโครงการ TIC Thailand จะยกเลิก คุณเห็นหรือยังครับ ไม่ได้ยกเลิกนะ มีการเคลื่อนไหวอยู่ และคนที่หวังสมัครรุ่นที่ สิบแปด ก็ต้องบอกเลยนะว่าขนาดรุ่นที่ สิบเจ็ด ยังลูกผีลูกคน อันนี้พูดตรงๆเลยนะ เพื่อไม่ได้เพื่อจะได้ไม่ให้ความหวังกันนะครับ ยังไม่มีกำหนดการรับสมัครอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงท่านก็ต้องหาทางไปทำงานที่ประเทศอื่นๆก่อนนะครับ ทีนี้ผมขอพูดคุยในประเด็นเรื่องเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ที่ว่าจะมีการจัดส่ง บอกตามตรงนะครับว่าผมแค่คาดการณ์ผมแค่วิเคราะห์เฉยๆนะครับ ผมเคยทำคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สอง อาทิตย์หลังจากที่เขาเกิดเหตุการณ์ ยิงกันนะครับ ผมเคยคาดการณ์ไว้ว่า ในประมาณช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะครับ จะเกิดเหตุการณ์ที่เขายิงกันหนักมากนะครับ และผมมองว่าช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ถึงมกราคม อันนี้เขาจะเริ่มเจรจาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็อาจจะถึงขั้นหยุดยิงนะครับ หรือถึงขั้นที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติกันได้นะครับ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ผมเคยทำนายไว้ว่าก็จะเริ่มจัดส่งออกไปทำงานที่อิสราเอลได้นะครับ อันนี้คือผมวิเคราะห์จากสถานการณ์ในตอนนั้นนะครับ แล้วเดือนกุมภาพันธ์ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าหน้าที่หรือทางรัฐบาลกำหนดนะ มันหลุดมาจากช่อง Lungnoi นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ อาจจะเลยไปถึงเดือนมีนาคมก็ได้ อันนี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราจะต้องดูกันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะ แต่ตอนนี้ถือว่าทิศทางสัญญาณบวกบวกมันเกิดขึ้นเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะจัดส่งเดือนกุมภาพันธ์มันก็สูงนะ เต็มที่ผมก็มองว่าอ่ะอย่างช้าสุดก็เดือนมีนานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ เข้าไปที่เพจ TIC Thailand แล้วก็ไปดูคลิปที่เจ้าหน้าที่ทำไว้ได้เลย ผมไม่พูดแล้วนะไส้ข้างในนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่อธิบายไว้ดีแล้ว ขอแจ้งอีกเรื่องละกัน การที่ผมเอาข้อมูลจากหน่วยงานนะครับ มาแสดง อ่ามันเป็นไปได้ว่าบางครั้งเขาอาจจะมีการยกเลิกการสำรวจข้อมูลออกไปนะครับ อย่างครั้งที่แล้วเขาก็มีการยกเลิกออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องโทรไปสอบถามนะครับ หากหน่วยงานเขาลบนะครับโพสต์ออกไปเนี่ยหมายความว่าเขายกเลิกครับ เอาง่ายๆเลยเขายกเลิกในการทำเรื่องนั้นๆ ผมขอร้องแล้วนะ ห้ามไปโทรถามเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าข้อมูลนี้เอามาจากช่อง Lungnoi นะครับ มันเป็นการสร้างภาระให้เจ้าหน้าที่ในการรับโทรศัพท์นะครับ คุณไปดูที่หน้าเพจ TIC Thailand ได้เองเลย หากมันหายคือยกเลิกเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ